รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ประกาศ ท่านผู้มีอุปการะคุณโปรดทราบ รายการที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ เป็นรายการเพื่อการโปรโมทแพ็กเกจและบริษัท โปรโมชั่นนี้อาจมีจำนวนจำกัด เฉพาะคน เฉพาะครั้ง สงวนสิทธิ์เฉพาะบริการมาตรฐานโรงแรม 4 ดาวแบบโรงแรมทั่วโลก บุคคลใดคิดว่าต้องส่วนตัว ทุกอย่างต้องพิเศษ เรื่องมากอยากได้คุณนายจัด เราไม่แนะนำให้จอง
ทัวร์หลีเป๊ะ พักกินเที่ยว 3 วัน 2 คืน one day trip by speedboat ที่นี่ที่เดียว เกาะอาดัง จาบัง เกาะหินงาม ราไวย์ หาดทรายขาว คุณคิดว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่ แพ็กเกจทัวร์หลีเป๊ะ 3 วัน 2 คืนสำหรับ 2 ท่านขึ้นไป ที่ Lake Terrace Resort โรงแรมบนฝั่งที่มีความสะดวกสบาย จองวันนี้สามารถใช้เที่ยวได้ใน 2 ปี จากราคาปกติ 23,750 บาท แต่เราให้คุณได้ในราคาเพียง 999 บาท 1,999 บาท 2,999 บาท แค่นั่งหน้าจอรอเวลา แล้วยกหูโทรศัพท์ให้ทัน
I'm coming home, I've done my time. Now I've got to know what is and isn't mine.
สวัสดีค่ะ เผาเผาค่ะ
ต้า ค่ะ
เจอเราสอง
If you receive my
คนในสายด่วนมันดาวี
สายด่วนมันดาวี
กีตาร์ค่ะเมื่อกี้เนี่ยเห็นแพ็กเกจเที่ยวหลีเป๊ะชิลก็ชิลสวยก็สวยน้ำก็ใสใสกีตาร์ว่าต้องใช้เงินสักเท่าไหร่ดีคะ
ค่ะ กีตาร์ว่านะเท่าที่บวกกันแล้วนะไม่ว่าจะเป็นค่าที่พักค่าแพ็กเกจทัวร์รวมๆแล้วเนี่ยน่าจะหมื่น up แน่นอนเลย
No no oops ค่ะกีตาร์ค่ะ เงิน10,000เก็บไว้เลี้ยงลูกนะคะ
<laughs> อย่าเพิ่งค่ะกีตาร์ยังไม่มีลูกนะคะเพื่อน
<laughs> คุณผู้ชม คุณผู้ชมค่ะกีตาร์และคุณผู้ชมนะคะจ่ายเงินเพียง 999 บาทเท่านั้น
โอ้
1,999 บาท หรือ 2,999 บาท
โอ้
ก็เที่ยวหลีเป๊ะแบบชิลๆได้เลย
เดี๋ยวก่อนนะที่พูดเนี่ยพูดเล่นหรือพูดจริงคะเผา
จริงที่สุดค่ะ
ถ้าพูดจริงแบบนี้นะคะกีตาร์เชื่อว่าทั้งกีตาร์และคุณผู้ชมทางบ้านที่ดูอยู่ต้องอยากได้แน่ๆเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะ เป็นสิทธิพิเศษสำหรับคนที่ชมสายด่วนมันดาวีเท่านั้น
แล้วถ้าบอกว่าเป็นคนพิเศษพิเศษแบบนี้จะเป็นยังไงล่ะคะเผา
10 สายแรกที่โทรเข้ามาค่ะ คุณสามารถไปเที่ยวหลีเป๊ะได้เลยในราคาที่จิบมาก ๆ เพียง 999 บาท ส่วน 20 สายถัดมาจ่ายเงินเพียง 1,999 บาท และ 30 สายถัดมาจ่ายเงินเพียง 2,999 บาทเท่านั้นค่ะ
ว้าวแพ็กเกจโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวค่ะที่ 02 184 5 6 7 นะคะคุณผู้ชมพูดแล้วตอนนี้กีตาร์โทรเลยค่ะ
หยุดค่ะกีตาร์ค่ะอย่าเพิ่งโทรค่ะตอนนี้หน้าจอของเราเป็นไฟแดงอยู่แปลว่า stop หยุดก่อนคุณจะโทรมาได้ก็ต่อเมื่อเป็นสัญญาณสีเขียวโทรได้เลยค่ะ
เอาเป็นว่านะคะช่วงที่ระหว่างรอไฟสีเขียวขึ้นอยากจะทราบรายละเอียดแล้วล่ะค่ะว่าโปรโมชั่นดีๆแบบนี้เราจะได้อะไรบ้างคะ
คนที่ไปเที่ยวเท่านั้นถึงจะรู้ว่ามีอะไรดีค่ะ
ก็ พอได้ครับกลางๆแต่ว่ามันก็ไม่ได้หรูหราแต่มันก็ มัน
เหมาะกับราคา
เหมาะกับราคา
ไปแต่ละที่นี่แบบว่าต้องยืนฟังเลยนะ
สวยงามทะเลใสทรายขาว
ต้อนรับดีค่ะดีค่ะโอเคเป็นกันเอง
ก็ ราคาถูกครับ แล้วก็ต้องลองไปดู
อยู่ในเกณฑ์ที่สมราคา ไม่ใช่ว่าเราจ่ายมากแล้วได้น้อยหรือเราจ่ายน้อยได้มาก
เคยไปมาแล้วแต่ว่า มันสวยก็เลยอยากกลับอีก
ประทับใจค่ะแบบสวยมากแล้วพนักงานเป็นกันเองมากเลยเหมือนพี่น้องอะค่ะ
โอ้โห999 บาทได้ไปเที่ยวมาลดีฟเมืองไทยอย่างหลีเป๊ะ เอ๊ะราคานี้หมกเม็ดหรือเปล่านะหรือว่าจะให้เราว่ายน้ำข้ามฟากหรือว่าอะไรยังไงนอนเต็นท์หรือเปล่าถามกูรูผู้รู้กันเลยดีกว่าค่ะโกเล็กสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะคะคำถามแรกเลยที่กีตาร์อยากจะถามนะคะค้างคาใจมากเลยค่ะโกค่ะว่าราคา 999 บาทเนี่ยคุ้มมากๆเลยสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่คิดจะซื้อแพ็กเกจนี้แต่สำหรับโกแล้วล่ะคะคุ้มหรือเปล่าจะขาดทุนไหมคะเนี่ย
คุ้มเหมือนกันครับผม <laughs> ก็คุ้มก็คงแย่ครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็คือการขาดทุนเพื่อการโปรโมทเพื่อให้ลูกค้ารู้จัก
สุดยอดมากๆเลยทีนี้ถามถึงการเดินทางบ้างบินวิวไปถึงสนามบินแล้วยังไงต่อคะ
อ๋อ อธิบายสนามบินก่อนนะครับผมสนามบินเนี่ยมี2แห่งไม่ลงตรังก็ลง หาดใหญ่อันเนี้ยเรานับแพ็กเกจเนี่ยจากท่าเรือปากบาราเป็นหลักนะก็เดินทางจากท่าเรือเนี่ยไปเกาะก็จะมีเกาะหลีเป๊ะนะครับผมอ่าวจาบังเกาะหินงามนะครับผมและหาดทรายขาวอันนี้คือไปเที่ยวแต่โรงแรมที่เราพักเนี่ยคือพักที่ท่าเรือปากบารา
ทำไมทริปเราถึงไปนอนไม่ได้มานอนบนเกาะล่ะคะทำไมนอนท่าเรือ
ครับ นอนท่าเรือไม่จะนอนที่ท่าที่ขึ้นเรือ
ไม่ใช่
นะ
น้องก็กลัวจะเวียนหัวนะให้น้องนอนท่าเรือยาดมยาดมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ค่ะคุณเพื่อนท่าเรือในที่นี้หมายความว่าโรงแรมจะอยู่บริเวณท่าเรือใช่ไหม
อ๋อก็คิดว่าจะได้แฟนหนุ่มชาวประมงมะขามเปียกงี้ไม่มีนะไม่มี
คือถ้านอนท่าเรือก็คงจะแย่นะถ้าทาง
นอนบริเวณนั้นเป็นโรงแรม
โอเคเป็นโรงแรมแต่ว่าที่โรงแรมนี้มันติดกับอุทยาน
ค่ะ
ซึ่งเขาเรียกว่ามีชมวิวด้วยซึ่งจะได้บรรยากาศมากกว่าแล้วมันมีหลายเหตุผลผมบอกเหตุผลที่ทำไมต้องนอนท่าเรือปากบาราก่อนแล้วกันอันที่หนึ่งก็คือเราเคยจัดแพ็กเกจที่นอนบนเกาะ มันจะมีข้อจำกัดหลายๆประเด็นเช่นบนเกาะเนี่ยเขาไม่มีไฟฟ้าที่เดินสายไปถึงเพราะใช้เครื่องปั่นไฟนะครับ
ค่ะ
ฮะ พอใช้เครื่องปั่นไฟเนี่ยประเด็นมันคือว่าลูกค้าที่นอนเนี่ยพอ4 ทุ่ม 5 ทุ่มหรือบางทีที่โรงแรมนี่ไม่ใช่6 ดาวแล้วไงเขาก็จะปิดไฟ
อืม
ปิดไฟแอร์เขาก็จะปิดหมด
โอ
นะครับผม้คือผมบอกให้ว่าเป็นบางโรงแรมนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมว่าบางโรงแรมเขาก็เปิดตลอดเพราะเขาใช้เครื่องปั่นไฟนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ที่นั่นยกตัวอย่างที่2นะครับผมให้เห็นเด่นชัด น้ำเนี่ยน้ำดื่มเนี่ยขวดเท่าไหร่ก็ตามนะ7 บาท 15 บาทแต่ที่นั่นจะขึ้นเป็น4 เท่า
โอ้โ
โอ
นะ
ห
้
คือทุกอย่างมันก็จะแพงตามสภาพเพราะมันต้องขนลงเรือแล้วก็ไปที่
อืม
ค่ะ
นั่นนะ เราให้แพ็กเกจต่อให้ราคาบาทหนึ่งอย่าว่า999เลยฮะท่านไปซื้อน้ำขวด100
ค่ะ
บาทท่านก็ด่าเราอยู่ดี
อ่
จริง
นะนี่คือประเด็นว่าทำไมไม่ไปพักนี่ประเด็นที่2นะ
าค่ะ
ค่ะ
ประเด็นที่3เกิดฟ้าฝนไม่เป็นใจ
อืม
นะไปเที่ยวไม่ได้
อืม
ค่ะ
ท่านก็ต้องอยู่บนเกาะ
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยถ้าพักปากบาดาเนี่ยถ้าท่านเที่ยวไม่ได้เราพาไปล่องแก่งชดเชยให้ได้
อ๋อ
โอ้ อุ๊ยดีจังเลยมีแผน
มัน
B
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะ
ถ้าฝนตกหนักมรสุมเข้าพัดปลิวขนาดไหนคุณก็ยังได้ไปล่องแก่งอ่ะเก๋อ่ะ
ถูกต้องนะคะเรียกได้ว่าคุณได้มีกิจกรรมทำแน่นอนไปไม่เสียค่าตั๋วเครื่องบินแน่นอนนะไม่เสียแบบฟรีๆคุณได้มีกิจกรรมทำแน่นอนเพราะว่ามันดาวีจัดให้อย่างแน่นอนอันนี้เราพูดถึงที่พักแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
คะว่าที่พักเนี่ยเราจะนอนที่ในละแวกของท่าเรือซึ่งเป็นโรงแรมที่ทางมันดาวีจัดซึ่ง
ใช่
ใช่
โรงแรมเป็นยังไงบ้างคะ
ก็โรงแรมเป็นโรงแรมสร้างใหม่เพิ่ง
ค่ะ
อืม
สร้างได้ประมาณสักปีกว่าๆนะครับผม
ว้าวใหม่มาก
ถ้าห้องไหนยังลืมถังสีก็หยิบออกให้ด้วยแล้วกัน
อุ้ยใหม่ขนาดนั้นนะโก
ไม่ต้องเอาออกค่ะหยิบมาทาให้เลย
นี่ใจดีเกินไป
แต่ก็บอกนิดหนึ่งนะครับผมเป็นโรงแรมที่ เดินจากทะเลเนี่ยมันจะมีกินลมชมวิวนะครับผมก็ประมาณสัก20
ค่ะ
เมตรแล้วก็มีเห็นพาโนรามาของทะเล
ว้า
ค่ะ
ว
แต่โรงแรมเนี่ย จะมีบางห้องมีตู้เย็นครับไม่มีตู้เย็น
ทำไมไม่มีตู้เย็นนะคะ
อ๋อ
นี่มีหลายคนถามนะ
ค่ะ
คือที่บนเกาะ ลีเป๊ะเนี่ยบางโรงแรมก็ไม่มีตู้เย็น
ค่ะ
เพราะตู้เย็นเนี่ยถ้าตัดไฟก็แช่ไปทำไมล่ะครับ
อ๋อ
ไม่มีประโยชน์ที่จะแช่
จริงถูกต้อง
ก็เลยตั้งน้ำดื่มไว้แต่ถ้าอัปเกรดเป็นห้องที่มีตู้เย็นก็ได้นะครับผม
อือฮึ
ค่ะ
แล้ว โรงแรมเนี่ยจะมีอาหารค่ำให้
ว้าว
ค่ะ
ก็มีอาหารอันเนี้ย4 มื้อ
ค่ะ
ค่ะอะไรบ้างเอ่ยสีมื้อ
ก็มีเช้า2 นะครับผมเที่ยง1เที่ยงก็ทานบนเกาะทานที่
ค่ะ
ค่ะ
เรือนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็อาหารค่ำ1 มื้อ
ค่ะ
ว้าว
อาหารค่ำก็เป็นอาหารเขาเรียกว่าอาจจะมีน้ำพริกมีอาหารพื้นบ้านด้วยนะครับผม
อ๋อนะ
ก็แล้วแต่ทางโรงแรมจัดให้หรือทางเราจัดให้นะ
ค่ะ
ไอ้ทัวร์นี่ก็คุ้มแล้วครับเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยหรือพิธีกรไป search ดูทางเน็ตหรือว่าดูทั่วไปเนี่ย ที่ one day tour เนี่ยเกาะหลีเป๊ะจะไม่มี
อืม
นะแต่ของเราเนี่ยเป็น
อืม
one day tour โดยสปีดโบ๊ท
โอ
ว้า
ซึ
้
ว
่งไปกลับภายในวันเดียวได้
ทีนี้ถามเลย ลึกลงไปอีกนิดนึง
ค่ะ
นะ
ชิววิดูว่าจะพาเธอไปดำน้ำจะเห็นอะไรบ้างนะ
<laughs> ดำน้ำไปที่ไหนบ้างไปเกาะอะไรบ้างคะ
คืออย่างแรกก่อนขึ้นเรือก็ต้องเห็นคนขับเรือนะ
โอ้โกหกอ่ะ
<laughs>
เข้าเรื่องได้ไหมนะ
อ่ะ
ไม่เอาคนขับเรือที่มาอยากเห็นลูกเรือ
รอนะ
อ๋อ
อ่า
รอนะ
จ้า
โอเคก็ไปเที่ยวก็เกาะอาดังนะครับผมแล้วก็เกาะหินงามหินงามก็ที่เรียง13ก้อนแล้วชีวิตจะดีที่สุดในโลกอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าใครยังไม่มีลูกไม่มีแฟนอยากเลิกกับแฟนอะไรต่างๆก็ไปซุ้มความรักในความเลิกนะครับผม
อ๋อมีซุ้มความรักกับความเลิกด้วย
เลิกนี่ผมแถม
อ๋อ
นะก็มีซุ้มความรักนะครับผมแล้วก็ซุ้มมีลูกมันมีซุ้มเล็กซุ้มใหญ่แล้วก็หาดทรายขาวนะก็ขาวจริงๆนะครับผมนะถ้าใครตัวดำเนี่ยจะเห็นเด่นขึ้นมาเลยนะหาดทรายขาวเราจัดทริปแบบพิเศษนะ one day trip ได้พักแล้วก็ไปเที่ยวทุกอย่างเต็มอิ่มภายใน3วัน2คืนให้ได้
ใช่
สรุปแล้ว
ต้องบอกเลยนะว่าสำหรับลีเป๊เนี่ยเป็นเกาะที่ต้องออกไปไกลนิดนึงซึ่งระยะทางค่อนข้างจะลำบากค่ะแล้วก็เรื่องการจองที่พักต่างๆราคาค่อนข้างจะสูงแต่สำหรับวันนี้พิเศษจริงๆสำหรับคนที่ชมสายด่วนมันดาวีคุณผู้ชมค่ะคุณจะไป1คน2คนหรือกี่คนก็ได้ตามใจคุณค่ะคุณสามารถจ่ายได้ในราคา999 บาท 1,999 บาทและ 2,999 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะแพ็กเกจดีๆแบบนี้นะคะมีบริการรถรับส่งนะคะแถมที่พักก็เลิศหรูนะคะและยังได้ไปดำน้ำในเกาะที่สวยอีกด้วยว่าจะเป็นนะคะเกาะอาดังเกาะจาบังหินงามและรวมไปถึงนะคะราวีหาดทรายขาวนะคะแพ็กเกจแบบนี้คุณห้ามพลาดนะจ๊ะ
ย้ำแพ็กเกจกันอีกนิดนึงนะคะถ้าคุณโทรเข้ามาเป็น10สายแรกไปเที่ยวหลีเป๊ะแบบชิลๆสบายๆด้วยเงินที่น้อยมากๆจ่ายเงินเพียง999 บาทค่ะ20สายถัดมาจ่ายเงินเพียง 1,999 บาทแล้ว30สายถัดมาจ่ายเงินเพียง 2,999 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โหสุดพิเศษแพ็กเกจอย่างนี้นะคะมีที่นี่ที่เดียวค่ะกับมันดาวีนะคะคุณผู้ชมอย่านิ่งนอนใจไปค่ะรีบชวนเพื่อนรีบชวนแฟนของคุณนะคะโทรมาที่ 02-184-2567 ค่ะตอนนี้นะคะถ้าพร้อมแล้วกดพร้อมกีตาร์เลยค่ะ
อย่ากดค่ะกีตาร์ค่ะไม่ใช่ช่วงเวลาค่ะคุณผู้ชมค่ะดูตรงนี้ยังเป็นไฟแดงอยู่คุณจะโทรได้ก็ต่อเมื่อเป็นไฟเขียวเท่านั้นนะจ๊ะ
ตอนนี้ยังไม่เขียวหรอ
ยังไม่เขียวย้ำอีกนิดนึงละกันนะคะสำหรับ10สายแรกที่โทรเข้ามาค่ะเที่ยวหลีเป๊ะแบบชิลๆสบายๆผ่อนคลายโพสท่าเป็นนางแบบได้เลยราคา999 บาทนะคะ20สายถัดมาค่ะจ่ายเงินเพียง 1,999 บาทแล้ว30สายถัดมาจ่ายเงินเพียง 2,999 บาทค่ะ
ที่ 02-184-2567 ค่ะ
เราก็รู้สึกว่า มันเป็นความจริงเขาไม่ได้โม้เรา
ก็โอเคครับ ก็ดี
ก็สนุกดีครับ เป็นกันเองดีครับ
ก็เท่ากับว่าเราก็ได้ save ค่าแพ็กเกจไปอีกด้วย
คิดว่า โอเคที่สุดค่ะ
คิดว่าราคาไม่แพง แล้วก็เราคิดว่าคนไทยเที่ยวได้
ฉันอยากออกไปดำน้ำน่ะ ไปดูปะการังเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงแต่ฉันไม่มีเงินจะทำอะไรดี หลายคนคิดอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นขอแค่คุณมีเงิน 999 บาท คุณได้ไปเที่ยวหลีเป๊ะอย่างแน่นอนค่ะ กับ 10 สายแรกที่โทรเข้ามาเที่ยวหลีเป๊ะแบบชิวๆจ่ายเงินเพียง 999 บาท 20 สายถัดมาจ่ายเงินเพียง 1,999 บาท แล้ว 30 สายถัดมาจ่ายเงินเพียง 2,999 บาทจ้าโกค่ะ
ค่ะ
ทิ้งท้ายอะไรกับคุณผู้ชมหน่อยไหมคะ
จริงๆอยากจะทิ้งท้ายไว้เยอะนะครับผมแต่เอาสั้นๆได้ใจความว่า ลีเป๊ะเนี่ย จริงๆเราก็ไม่อยากจัดเพราะขาดทุนเยอะ
อ้าว
ในราคานี้ <laughs> แต่ว่าตามคำเรียกร้องของพิธีกรก็ทราบอยู่แล้วที่คุยกับผมตั้งแต่เทปที่แล้วท่านผู้ชมนะ ท่านอยากให้เราจัดเราก็จัดให้นะแล้วก็จัดเต็มแบบ full option อยากให้ท่านไปเห็นไปรู้จักและฝากโฆษณาเราด้วยถ้าดีจริงถ้าโอเคจริงนะท่านจอง ท่านซื้อท่านโทรติดเราก็ดีใจว่าเราโปรโมทได้ผล ท่านโทรไม่ติดโทรติดแล้วไม่จองผมก็ดีใจ ว่าผมได้ขาดทุนน้อยหน่อยนะครับผมนะ
และหน้าตาโกแบบดีใจมากก่อนหน้านี้พูดจะร้องไห้นะแต่ถ้าหากคุณผู้ชมโทรไม่ติดดีใจ แต่เพราะฉะนั้นเราต้องรีบโทรค่ะ
แล้วก็ฝากทุกคนว่าเราจะมีแพ็กเกจอื่นๆผู้ได้พลาดหวังก็ไม่ต้องเสียใจเราจะมีอีกเยอะนะครับผมทั่วประเทศไทยแต่เราจะไม่มีซ้ำนะครับ
อ่ะ ค่ะแต่อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าแพ็กเกจดีๆแบบนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะที่คุณจะต้องบอกต่อเพื่อนๆนะ
ใช่แล้วค่ะตอนนี้ถึงเวลาค่ะที่คุณจะเก็บ
ค่ะ
sunblock ของคุณนะคะแว่นตากันแดดบิกินี่สวยๆแล้วก็กระเป๋าเดินทางของคุณค่ะเตรียมเงินของคุณไว้ให้พร้อมเพียงแค่999 บาทเท่านั้นขอให้คุณโทรเข้ามาเป็น10สายแรกค่ะจ่ายเงินเพียง999 บาทโทรเข้ามาเป็น20สายถัดมาจ่ายเงินเพียง 1,999 บาทแล้วโทรเข้ามาเป็น30สายถัดมาจ่ายเงินเพียง 2,999 บาทก็ได้ไปหลีเป๊ะแล้ว
ใช่แล้วค่ะและสำหรับแพ็กเกจดีๆแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวค่ะที่มันดาวีนะคะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะแล้วโทรมาที่ 02-184-2567 ค่ะย้ำอีกสักรอบนึงนะคะที่ 02-184-2567 ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณโกเล็กมากๆเลยค่ะ
ว้าว ขอบคุณค่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ช
ขอบคุณค่ะ
ะ
ม
ว่าแต่โกคะพี่เผาค่ะตอนนี้ถึงเวลาที่ไฟจะเขียวหรือยัง
ค่ะ
ใกล้ละ
คะ
แน่นอนค่ะหยิบโทรศัพท์มือถือของคุณขึ้นมาถ้าพร้อมแล้วนับ
5 4 3
5 4 3 2 go
2